สวัสดีครับ มาชมบรรยากาศตอนเช้าๆด้วยครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกครับ ก็เลยเฮ็ดให้ช่วงเช้านี่หมอกลงอย่างหนาเลยครับ แนมบ่เห็นหยังเลย นี่แหละครับคือบรรยากาศแบบบ้านๆที่นานๆครั้งจะมีจักเทื่อนึงครับ บรรยากาศแบบนี้ อากาศก็เริ่มหนาวครับช่วงนี้ พอดีว่าจะมีเทศกาลงานทาสนะครับ ก็เลยหนาว อ่ะ อยากเข้ากล้องบ่นางงาม งัวครับ เลี้ยงงัว มีอยู่สี่ตัวครับ มัดไปทุ่งนาเลยบ่ได้เอาเข้าไป เพิ่นกินทั้งมื้อหมดมื้อหมดคืนเลยนะครับ ก็พามาเบิ่งบรรยากาศ คาดว่าน่าสิสิบโมงแล้วครับ เผื่อหมอกหมดนี่ บ่ต้องไปฮอดภูกระดึง บ่ต้องขึ้นไปฮอดดอยอินทนนท์ครับ บ้านนอกเราอยู่กลางนาเราก็มีคือกันครับ หมอกไปนี่